Top of the World วันนี้วันอาทิตย์สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่ฟินแลนด์ ทั้งขี่สุนัขลากเลื่อน นั่งเรือตัดน้ำแข็ง ลอยตัวในน้ำแข็งกลางทะเล ข้ามซีกโลกไปเที่ยวนิวซีแลนด์ เที่ยวกันทั้งเกาะเหนือและเกาะใต้ ชมธรรมชาติที่สวยงามของเทือกเขาแอลป์แห่งซีกโลกใต้ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ไปเดินเล่นบน glacier และตื่นตากับการชมทางช้างเผือกในค่ำวันฟ้าใส ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น. นะครับ วันนี้วันสบายๆครับ แล้วช่วงที่ผมบันทึกเทปอยู่นี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงที่พี่ตะเกิงเนี่ยไปออกทริปที่ไปเที่ยวรัสเซีย รัสเซียที่พี่ตะเกิงไปคือไปเที่ยวทะเลสาบไบคาน ต้องบอกว่าทะเลสาบไบคานเนี่ยเป็นที่ที่หนึ่งในสถานที่ที่ผมบอกว่ามันมีความสวยแล้วก็แปลกตาที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะ เพราะว่ายิ่งถ้าไปในช่วงที่พี่ตะเกิงไปในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้ำในทะเลสาบไบคานเนี่ยเป็นน้ำแข็ง แล้วมันเป็นน้ำแข็งสะสมมาตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาที่อากาศเริ่มเย็น พอถึงเดือนมีนาคมเนี่ยด้วยความอากาศมันอาจจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ แต่ด้วยความที่น้ำแข็งเนี่ยมันสะสมมานานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำในทะเลสาบเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งหนาถึงหลายสิบเมตร ต้องเน้นนะครับว่าน้ำแข็งที่ทะเลสาบไบคานเนี่ยหนาถึงหลายสิบเมตร หนาถึงขนาดที่รถเนี่ยสามารถที่จะไปวิ่งในทะเลสาบไบคานจากแผ่นดินไปสู่เกาะได้ ทะเลสาบไบคานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำหรับผมนะเท่าที่ไปเที่ยวมาเนี่ยผมว่าหนาวที่สุดในโลกแหละเพราะตอนที่ผมไปตอนนั้นเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ-30ถ้าจำไม่ผิด แต่ตอนที่ช่วงพี่ตะเกิงอยู่ตอนนี้เนี่ยก็โชคดีหน่อยอุณหภูมิอยู่ประมาณ-10กว่าๆแล้วก็อยู่ประมาณลบต้นๆซึ่งไม่ได้หนาวมาก แต่ว่าน้ำแข็งเนี่ยมันหนาอยู่ เพราะว่ามันสะสมมาตั้งแต่ต้นฤดู ก็คณะที่ไปเที่ยวกันก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปกันบนทะเลสาบน้ำแข็ง ซึ่งอันนี้คือไฮไลท์เลยคือการไปนอนแล้วถ่ายรูปกับน้ำแข็ง แล้วน้ำแข็งที่มันเห็นเป็นรอยร้าวๆจริงๆมันไม่ได้ร้าวหรอกครับ แต่มันเป็นเนื้อน้ำแข็งเหมือนเราแช่น้ำแข็งอะแล้วการที่น้ำมันแข็งตัวขึ้นมาจากของเหลวกลายเป็นของแข็งเนี่ยมันก็เกิดการอัดแน่นของการขยายตัวของปริมาณมันก็เลยเกิดรอยเบียดรอยร้าวขึ้นมา แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ร้าวนะครับมันยังมีความแข็งแรงแล้วมันมีความหนามากๆ ก็ไปเดินถ่ายรูปกันบนน้ำแข็งจริงๆต้องบอกว่ามันก็เป็นความสนุกอะที่สำคัญคือความสนุกแบบตื่นเต้นด้วย เพราะว่าเดินบนน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะหนาวๆแล้วก็ลื่นๆเพราะว่าน้ำแข็งพอเจอกับถ้ารองเท้าเราไม่ได้ติดตะปูหรือติดแบบตัวกันลื่นเนี่ยมันก็จะเดินยากนิดหนึ่งเวลาเดินก็ผมจะบอกเรื่อยๆเวลาไปเที่ยวเจอหิมะเจอน้ำแข็งหนาๆเนี่ยให้เดินไปแล้วก็ทำเจริญสติไปเรื่อยๆเหมือนเดินจงกรมคือทุกฝีก้าวเนี่ยเดินด้วยสติพี่ตะเกิงไปเที่ยวฤดูหนาวที่ไบคานซึ่งผมบอกจริงๆว่า ผมอยากจัดไปเที่ยวใบข่านในช่วงฤดูใบไม้ร่วงบ้างเพราะว่าถ้าไปใบข่านในช่วงที่ไม่ได้เป็นน้ำแข็งไม่ได้มีหิมะแต่ได้ชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆสักเดือนกันยายนเนี่ยน่าจะดีลองติดตามนะครับเราอาจจะจัดไปเที่ยวทะเลสาบใบข่านกันในช่วงเวลาฤดูอื่นๆไปชมธรรมชาติที่สวยงามในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเพิ่งไปเที่ยวที่ ฟินแลนด์ต้องบอกว่าฟินแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เวลาไปแล้วมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย กิจกรรมหนึ่งที่ผมชอบจริงๆเนี่ยคือกิจกรรมขี่หมาลากเลื่อน หรือฮัสกี้สุนัขพันธุ์ฮัสกี้เนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ที่หน้าตามันน่ารักมากครับแล้วมันก็ฉลาดแล้วที่สำคัญเวลาขี่หมาลากเลื่อนที่ฟินแลนด์เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันมีชีวิตชีวากว่าการนั่งเลื่อนที่ลากโดยหมาที่อื่นๆเพราะว่าหมาที่ฟินแลนด์เนี่ยมันจะสนุกกับการทำงานมันจะรักการทำงานของมันมากเรามีความรู้สึกว่ามันพร้อมจะลากเลื่อนให้คนตลอดมันจะมีความคึกตั้งแต่เราไปถึงแล้วเราจะขึ้นไปนั่งเลื่อนมันแทบจะอยากจะลากเลื่อนเต็มที่แล้วพอเราไปนั่งบนเลื่อนเนี่ยคือที่ฟินแลนด์เขาใช้เราบังคับตัวเลื่อนลากโดยสุนัขด้วยตัวเองเราจะต้องบังคับเองเบรกเองดูแลเองทุกอย่างมันก็จะสนุกตรงนี้เพราะว่าที่เนี้ยสุนัขเขาจะวิ่งแล้วเขาจะคึกมากพอเราขึ้นไปบนเลื่อนปุ๊บเนี่ยแทบจะแบบลากเราแบบให้เราสะดุ้งแบบวูบเลยเหมือนกันแล้วก็สนุกครับผมก็ไปเล่นนั่งเลื่อนเนี่ยก็ไปเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สนุก ต้องเรียนจริงๆว่าในหลายๆที่เวลาเราไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทรมานสัตว์หรือเปล่ามันเอาสัตว์มาใช้งานอย่างนี้หรือเปล่าเป็นเมืองไทยจะผิดกฎหมายเรื่องการทรมานสัตว์หรือเปล่าแต่ว่าเวลาไปฟินแลนด์เราจะเห็นเลยว่าสุนัขฮัสกี้ที่เอามาลากเลื่อนเนี่ยมันสนุกกับการทำงานจริงๆผมอยากให้แม้แต่คนเองทุกคนแหละครับสนุกกับการทำงานเหมือนกับที่ฮัสกี้มันสนุกการทำงานแล้วมันจะมีชีวิตชีวาขึ้นเพราะอย่าลืมว่าการทำงานนี่มันคือเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเราเลยเราทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นเวลาทำงานมันคือเรียกได้ว่ามากกว่าเวลานอนด้วยซ้ำไปมันคนทุกคนผมก็อยากจะบอกว่ามันต้องมีความสุขกับการทำงานดูขนาดสุนัขมันสนุกกับการทำงานได้เลยนะครับ แต่ว่าคนบางคนก็สนุกการทำงานบนความทุกข์ของคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่ใช้ภาษีของประชาชนในการทำมาหากินแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกิจกรรมสนุกอันหนึ่งก็คือว่า คือเขามีเรือตัดน้ำแข็ง น้ำในทะเลของเขาเนี่ยในช่วงฤดูหนาวมันจะเป็นน้ำแข็งพอเวลาที่มันเป็นน้ำแข็งเนี่ยการเดินเรือการขนส่งทางเรือมันก็จะลำบากเขาก็จะมีเรือตัดน้ำแข็งเนี่ยในการกรุยจริงมันไม่ได้ตัดน้ำแข็งหรอกครับแต่มันเป็นเรือที่เดินหน้าชนน้ำแข็งชนน้ำแข็งเข้าไปเรื่อยๆการดีไซน์เรือเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเรือหัวมันจะเป็นเรือหัวกระเดิดอย่างเงี้ยนะครับหัวโค้งๆแล้วมันจะเอาเรือตัวเรือเนี่ยเข้าไปชนน้ำแข็งพอมันชนน้ำแข็งเรือมันจะเกยแล้วด้วยน้ำหนักของเรือมันก็จะทับน้ำแข็งแตกมันก็เดินทับน้ำแข็งทับน้ำแข็งแตกไปเรื่อยๆเพื่อเปิดเป็นทางให้เรือบรรทุกสินค้าเนี่ยมันผ่านเรือเนี้ยใช้งานมานานอย่างลำที่เราขึ้นกันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันใช้งานมาตั้งแต่ปี 1960นะมันแก่กว่าผมอีก
And the man that is currently
วันนี้เราอยู่บนเรือตัดน้ำแข็งนะครับเรือลำนี้เนี่ยใช้มาตั้งแต่ปี 1960 เป็นเรือตัดน้ำแข็งซึ่งเดิมของรัฐบาลเราก็ใช้มาเพื่อเป็นเรือที่ตัดน้ำแข็งกรุยทางให้กับเรือขนส่งสินค้าเรือพาณิชย์ต่างๆเนี่ยวิ่งผ่านได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเรือเนี่ยขนาดไม่ใหญ่พอหลังปี 1985 เรือก็ไม่ได้ใช้งานนะเพราะว่าต้องปลดประจำการเนื่องจากว่าเรือสินค้ามันเริ่มลำใหญ่ขึ้น เรื่อยๆเพราะเรือมันเล็กไปรัฐบาลก็จะไปแยกชิ้นส่วนแต่ว่าทางเทศบาลเมืองที่นี่เนี่ยเคมิเนี่ยก็ขอซื้อเรือไว้แล้วก็เป็นเรือบริการนักท่องเที่ยวพามานั่งตัดน้ำแข็งแล้วก็พาไปลอยตัวที่ผิวน้ำกัน ให้บริการนักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยกว่า 40 ปีนะครับทุกอย่างเครื่องยนต์ระบบต่างๆยังเป็นของโบราณตั้งแต่ยุค 1960 ตั้งแต่แรกผลิตกันเลยครับเราก็มาเที่ยวกันบนเรือลำนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันกับกิจกรรมการลอยตัวบนน้ำแข็งครับ เห็นไหมครับมันหลายๆเรื่องเนี่ยมันสามารถพัฒนามาเพื่อการท่องเที่ยวผมก็จะย้อนอยู่เลยเราไม่ต้องไปสิ้นคิดมีคาสิโนเรามีความคิดที่จะทำการท่องเที่ยวได้เยอะแยะเรือลำนี้เนี่ยให้บริการท่องเที่ยวมาแล้ว40 ปีคือเขาควรจะปลดระวางไปเมื่อ40 ปีที่แล้วแต่มาใช้รับนักท่องเที่ยวเวลาเราไปเนี่ยเราขึ้นเรือเรือมันก็ทำหน้าที่บดเข้าไปในธารน้ำแข็งที่ยังไม่ได้เปิดทางเพื่อไปหาจุดที่น้ำแข็งหนาๆพอถึงจุดที่น้ำแข็งหนาๆเนี่ย <coughs> เรือก็จะจอดความสนุกอยู่ตรงนี้ครับพอเรือมันจอดเนี่ยเขาใช้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงไปเดินเล่นรอบๆลำเรือได้แล้วก็เดินลงไปเดินเล่นรอบๆลำเรือแต่ที่สนุกกว่าอื่นๆเนี่ยก็คือว่าเขาให้เราสวมชุดที่เป็นชุดเขาเรียกว่า dry suit นะครับคือชุดที่ข้างในเนี่ยมันเป็นลมแล้วมันแห้งทั้งตัวมันก็จะเปิดแต่หน้าเราแล้วตรงบริเวณหน้าเราเนี่ยมันก็จะเป็นรางยางรัดแบบแน่นเปรี้ยเลยไม่ให้น้ำซึมเข้าไปได้แล้วก็ไม่ให้อากาศภายในมันรั่วมาได้เรียกได้ว่ารัดจนแบบตึงทั้งหน้านะครับก็เราก็ ให้เราเนี่ยค่อยๆสไลด์ตัวเองเนี่ยลงไปแช่น้ำต้องบอกค่อยๆสไลด์เนี่ยเพราะเดินลงไปไม่ได้มันจะต้องลงเป็นลักษณะนอนหงายพอลงเป็นลักษณะนอนหงายเนี่ยตัวเราด้วยความที่เสื้อมันบรรจุอากาศอยู่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะลอยน้ำเล่นแล้วก็เล่นกับน้ำแข็งมันไม่หนาวเพราะว่าภายในเสื้อเนี่ยมันมีอากาศห่อหุ้มตัวเราอยู่อากาศแน่นอนว่ามันก็จะเป็นฉนวนกันความหนาวแล้วตัวเรามันอุ่นเพราะฉะนั้นอากาศที่อยู่ในเสื้อมันก็จะอุ่นไปด้วยเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสนุกกันมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมคณะที่อายุ30กว่าๆเที่ยวนี้เนี่ยมีน้องๆเด็กๆไปเยอะเลย30กว่าๆเนี่ยหลายคนเลยหรือผู้สูงอายุอายุ70กว่า80ยังไปเล่นกิจกรรมอันนี้ได้ก็ไปลอยกันที่ผิวน้ำแล้วก็สนุกสนานกันก็บอกจริงๆว่าตอนที่ผมลอยผมรู้สึกสนุกไปด้วยเพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกกันนะก็คือเราได้ไปลอยน้ำอยู่กลางน้ำก็นี่ก็เป็นประเทศฟินแลนด์ต้องเรียนนะครับว่าประเทศฟินแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทั้งเรื่องการสื่อสารการคมนาคมเรื่องต่างๆมากมายฟินแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่ <coughs> ได้รับอิทธิพลแล้วก็เคย ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศในละแวกนั้นอยู่หลายประเทศแต่ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองฟินแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีนายกรัฐมนตรีผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลกคือเมืองไทยเนี่ยเรามีนายกรัฐมนตรีอายุน้อยอันดับ3ของโลกที่อายุน้อยที่สุดในโลกที่เคยมีมาเนี่ยนะครับก็มีฟินแลนด์ตอนที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของฟินแลนด์เนี่ยเขาอายุเพียงแค่34 ปีเท่านั้นเองก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของฟินแลนด์แล้วประเทศที่2ซึ่งผมจะพาไปเที่ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะครับก็คือนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์ก็มีนายกรัฐมนตรีคนที่แล้วเนี่ยคนก่อนหน้านี้เองตอนที่ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอายุ 37 ปีซึ่งก็อายุยังน้อยอยู่แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่นิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ยาวนานถึง 6 ปีเศษๆนะครับจนถึงอายุประมาณ 40 ต้นๆแล้วเธอก็ลาออกไปเองนะครับแล้วต้องยอมรับจริงๆว่าความเป็นผู้หญิงของนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีใครเคยไปตำหนิหรือไปบูลลี่เรื่องแฟชั่นนะครับผมเห็นเขาก็แต่งตัวได้ดีสมตำแหน่งสมฐานะศักดิ์ศรีของประเทศของเขาที่สำคัญเนี่ย <coughs> นายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยสุดในโลก2คนแรกคนแรกที่มาจากฟินแลนด์คนที่2มาจากนิวซีแลนด์เนี่ยยังไม่เคยถูกใครตำหนิว่าโง่เลยสักคนหนึ่งนะครับในขณะที่เมืองไทยเราเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าว่าโง่นะผมก็มีความรู้สึกเฉยๆว่าเมืองไทยเรามีนายกรัฐมนตรีหญิงมาแล้ว ทั้งสองคนนะเราทั้งสองคนเนี่ยก็ <coughs> ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในหลายๆเรื่องที่นายกรัฐมนตรีหญิงทั้งฟินแลนด์และนิวซีแลนด์เนี่ยเขาไม่เห็นได้รับการวิพากษ์วิจารณ์แล้วผมยอมรับจริงๆว่า นายกรัฐมนตรีหญิงของนิวซีแลนด์เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่ฉลาดหลักแหลมมากโดยเฉพาะตอนที่เธอต้องรับมือกับเรื่องใหญ่ๆอย่างเรื่องของการก่อการร้ายใหญ่ที่นิวซีแลนด์เมื่อหลายปีก่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่เด็ดขาดแล้วก็เธอเป็นผู้หญิงที่แสดงความฉลาดได้สมศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงจริงเพราะฉะนั้นสองประเทศนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขา มีความภาคภูมิใจในการที่เขามีผู้หญิงเป็นแกนนำได้ประเทศไทยล่ะครับลองถามตัวเองว่าเราภูมิใจหรือเปล่าที่ เรามีผู้หญิงขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีลองถามตัวเองดูครับเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปเที่ยวนิวซีแลนด์หนึ่งในประเทศที่มีนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยอันดับ2ของโลกครับเทือกเขาแอลป์ที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะมีความสลับซับซ้อนก็คือ1ก็คือมียอดเขาเนี่ยถึงประมาณ140กว่ายอดแล้วแต่ละยอดนี่ก็มีความสูงเป็นแบบ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 เมตรเพราะก็จะเห็นเป็นวิวทิวทัศน์ที่สลับซับซ้อนมันจะเป็นธารน้ำแข็งที่อยู่เยอะแยะมากมายอยู่ในอุทยานแห่งชาติคุกอุทยานแห่งชาติเมาท์คุกเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติเก่าแก่ของนิวซีแลนด์แล้วก็เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติแรกๆในโลกเลยที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติกับยูเนสโก
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่2นะครับกับ Top of the World อย่างที่เกริ่นไปแล้วในช่วงแรกนะครับว่าเราจะพาไปเที่ยวนิวซีแลนด์ครับนิวซีแลนด์อย่างที่ผมบอกกับว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยเพียงแค่สมัยเดียวเนี่ยเขามีนายกรัฐมนตรีหญิงที่เก่งฉลาดหลักแหลมมากๆแล้วก็ มันบอกจริงๆว่าความฉลาดหรือความรู้ความสามารถปัญญาของคนเนี่ยมันไม่ได้แบ่งด้วยเพศด้วยวัยด้วยอายุหรืออะไรก็ตามคือผู้หญิงที่ฉลาดจนผู้ชายเขายอมรับในความรู้ความสามารถเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายผู้หญิงที่อายุน้อยๆแล้วก้าวขึ้นมาแล้ว มีความรู้ความสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ก็มีเยอะแยะนะครับนิวซีแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศนั้นครับแล้วนิวซีแลนด์เป็นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อย่างที่ผมเรียนไปแล้วเวลาที่เราเรือไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะพยายามเลือกสถานที่ที่ธรรมชาติสวยๆแล้วก็เลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่สบายที่สุดต้องบอกจริงๆว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ วางทริปวางโปรแกรมทริปยาก เพราะว่าประเทศส่วนใหญ่ที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยมันจะเป็นช่วงฤดูร้อน แต่ว่าถ้าไปที่ประเทศที่อยู่ทางซีกโลกใต้ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันจะเป็นช่วงฤดูหนาว แต่ว่านิวซีแลนด์เนี่ยภูมิประเทศที่ตั้งแล้วก็บริเวณของนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นบริเวณที่กระแสน้ำเนี่ยเป็นกระแสน้ำอุ่น เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้รับความอุ่นจากทะเลเข้ามานิวซีแลนด์แม้อยู่ในซีกโลกใต้เนี่ยนะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเขตที่เรียกได้ว่าอบอุ่น ชื้นที่นิวซีแลนด์ในช่วงฤดูหนาวของเขาเนี่ยอุณหภูมิหนาวก็จริงแต่ก็จะหนาวอยู่แค่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสประมาณนั้นโดยเฉลี่ยนะครับอาจจะมีบางช่วงอาจจะต่ำไปอยู่ประมาณ 8-9 องศา บางช่วงอาจจะสูงไปถึง 15 องศา แต่ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ 10 ต้นๆ แต่ว่าในพื้นที่ที่มีหิมะก็คือพื้นที่ที่อยู่บนที่สูงเนี่ยก็จะมีหิมะมีน้ำแข็งปกคลุมนะครับแล้วด้วยความที่มันอยู่ทางซีกโลกที่ค่อนข้างไปทางใต้นิวซีแลนด์ก็จะมีธารน้ำแข็งมี glacier เยอะแยะมากมายนิวซีแลนด์โดยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยจะ <coughs> มีเกาะเหนือและเกาะใต้เป็น 2 เกาะใหญ่ ที่เหลือก็จะเป็นเกาะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้านับเป็นเกาะใหญ่เนี่ยเขามีอยู่แค่ 2 เกาะคือเกาะเหนือและเกาะใต้ แล้วประชากรของนิวซีแลนด์ทั้งประเทศคือประเทศเขาเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่ แต่ว่ามีประชากรทั้งประเทศเนี่ยไม่ถึง 5 ล้านคน แล้วส่วนมากเนี่ยประชากร 3 ใน 4เนี่ยจะอยู่ทางเกาะเหนือ ประมาณเหลือแค่ 1 ใน 4เนี่ยหรือ 25% จะอยู่ในเกาะใต้ ซึ่งพื้นที่เกาะใต้เนี่ยจะใหญ่กว่าพื้นที่เกาะเหนือ เพราะเป็นประเทศที่มีความเบาบางของประชากรมาก ทรัพยากรธรรมชาติเขาก็ยังสวยงามมากๆนะครับนิวซีแลนด์มีความเป็นอังกฤษ เพราะว่า คนที่อพยพมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ในช่วงแรกๆเราก็สืบทอดกันมาอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นคนอังกฤษ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์นี่ยังมีความเป็นอังกฤษอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยมีความเป็นอังกฤษซึ่งอยู่นอกประเทศอังกฤษ ด้วยความที่เขาสืบทอดคนอังกฤษอพยพอยู่ที่นี่เยอะเยอะจนทั้งในปัจจุบันนี้เนี่ยเยอะมากกว่าคนท้องถิ่นของเขาอีกนะครับคือคนท้องถิ่นดั้งเดิมชนเผ่าเดิมเขาก็มีของเขาอยู่ แต่ว่าพอคนขาวคนอังกฤษคนจากยุโรปย้ายมาแล้วเนี่ยในปัจจุบันกลายเป็นคนส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ในนิวซีแลนด์เองเนี่ยก็จะมีคนเอเชียอยู่ค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ภูมิประเทศเขาใหญ่มาก แล้วเขาก็ยังต้องการรับประชากรในวัยแรงงานหรือวัยทำงานเนี่ยเข้าไปทำงานอยู่จำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีคนเอเชียจำนวนมากเนี่ยอพยพอยู่ที่นิวซีแลนด์แม้แต่นักโทษการเมืองคนไทยบางคนที่เคยก้าวล่วงสถาบันเนี่ยอพยพไปใช้ชีวิตตกระกำลำบากที่นิวซีแลนด์ก็มีบางคนไปอยู่ที่นั่นนะครับ คือเขายังรับอยู่เขายังเปิดรับในเรื่องของ คนที่จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่นั่น ที่นิวซีแลนด์ก็จะมีธรรมชาติที่สวยงาม ในครั้งนี้เนี่ยเราจัดกันไปในช่วงวันที่ 20 ถึง 29 สิงหาคม แล้วเราจะไปแบบทะลุทะลวงเลยก็คือไปเที่ยวทั้งเกาะเหนือและเกาะใต้นะครับ โดยที่เราจะบินเนี่ยไปเริ่มต้นก่อนที่เกาะเหนือ เกาะเหนือก็คือที่ออกแลนด์ ออกแลนด์เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดแล้วของนิวซีแลนด์ เป็นเมืองใหญ่ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากนะเพราะอย่างที่เรียนว่านิวซีแลนด์ทั้งประเทศเนี่ยก็มีประชากรอยู่เพียงแค่ 4 ล้านกว่าๆเกือบ5 ล้านคนไม่ถึง 5 ล้านคนเท่านั้นเอง เพราะเมืองออกแลนด์เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด แต่คนจำนวนมากเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักชื่อของเมืองหลวง จริงๆ เมืองหลวงของนิวซีแลนด์นี่คือเวลลิงตัน แต่ว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวเวลลิงตันเราเที่ยวที่ออกแลนด์เราก็จะไปเที่ยวในพื้นที่เกาะทางตอนเหนือ เกาะทางตอนเหนือนี่ก็จะมีธรรมชาติให้ชมมีความสวยงาม เกาะทางตอนเหนือเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขา แล้วก็ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องฮอบบิทนะครับ ซึ่งถ้าใครที่เคยชมก็จะใช้ที่เนี่ยเป็นสถานที่หลักในการถ่ายทำเราจะเที่ยวทางเกาะเหนือก่อน จากนั้นเนี่ยเราจะข้ามนั่งเครื่องบินมาที่เกาะใต้ เกาะเหนือและเกาะใต้เนี่ยจริงๆมันคั่นด้วยช่องแคบคุกก็ห่างกันไม่ไกลนะครับเกาะเหนือและเกาะใต้ แต่ว่าเรานั่งเครื่องบินจากโอ๊กแลนด์มาลงที่ไครสต์เชิร์ชแล้วเราก็จะเที่ยวที่เกาะใต้ เกาะใต้เนี่ยมันจะมีลักษณะที่สำคัญก็คือว่าแกนกลางของเกาะใต้เนี่ยจะมีเทือกเขาใหญ่ ซึ่งเทือกเขาตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Southern Alps หรือเป็นแอลป์แห่งซีกโลกใต้ คือที่ประเทศไหนก็ตามที่มีเทือกเขาสวยๆมีความสมบูรณ์มันก็จะกลายเป็นแอลป์ของประเทศนั้นๆ อย่างเช่นเขาทาเทยาม่าที่ญี่ปุ่นเราก็เรียกว่า Japan Alps ครับทั้งที่แอลป์จริงๆเนี่ยมันอยู่ทางยุโรปที่นิวซีแลนด์เนี่ยเทือกเขาตรงที่อยู่ตรงเกาะใต้ของนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็เรียกว่า Southern Alps ก็คือเป็นเทือกเขาแอลป์ที่อยู่ในตอนใต้ของซีกโลกเนี่ยเทือกเขาแอลป์ของนิวซีแลนด์เนี่ยก็จะครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งเกาะใต้ เรียกได้ว่าอยู่ตรงมุมไหนของเกาะใต้ก็ตาม ถ้าในวันที่ฟ้าใสเนี่ยจะสามารถเห็นยอดเขาของเทือกเขาแอลป์ได้ แล้วเทือกเขาแอลป์ที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะมีความสลับซับซ้อนก็คือ 1 ก็คือมียอดเขาเนี่ยถึงประมาณ 140 กว่ายอด แล้วแต่ละยอดนี่ก็มีความสูงเป็นแบบ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 เมตร เพราะก็จะเห็นเป็นวิวทิวทัศน์ที่สลับซับซ้อน มันจะเป็นธารน้ำแข็งที่อยู่เยอะแยะมากมาย อยู่ในอุทยานแห่งชาติคุก อุทยานแห่งชาติเมาท์คุกเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติเก่าแก่ของนิวซีแลนด์แล้วก็เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติแรก ๆ ในโลกเลยที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติกับยูเนสโกเราก็จะขึ้นไปคือต้องบอกเมาท์คุกเนี่ยมันครอบคลุมพื้นที่จำนวนมากของพื้นที่ทางตอนใต้ของเกาะใต้เนี่ยเราก็ขึ้นจากซีกฟรานโจเซฟเนี่ยขึ้นไปแล้วไปจอดไฮไลท์ของทริปนี้จริง ๆ ซึ่งทัวร์อื่นส่วนใหญ่นี่เขาไม่ได้มีไฮไลท์อันนี้ก็คือเครื่องบินเนี่ยจะไปจอดบนยอดเขา แล้วเราจะได้ลงมาเดินบน glacier แบบธรรมชาติแท้ๆเลยคือปกติเวลาเราไปเดินที่ glacier ที่อื่นมันต้องค่อยๆเดินไต่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน แต่อันนี้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปจอดบนยอด glacier เลยแล้วถ้าเราเดินชมวิวบนยอด glacier ชมวิวข้างล่าง คือสำหรับผมนะจากประสบการณ์ที่เคยนั่งเครื่องบินไปจอดบนยอด glacier มันเป็นประสบการณ์ที่ว้าวมากๆ เพราะว่าเราไปเดินบนยอดนั้นแล้วได้เห็นภาพของธารน้ำแข็งที่ลึกลงไปสุดลูกหูลูกตา ปกติเรามองธารน้ำแข็งเนี่ยเรามักจะมองจากมุมข้างล่าง แล้วเสยขึ้นไปข้างบน แต่เวลานั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปจอดข้างบนเนี่ยมันจะเห็นมองธารน้ำแข็งจากมุมบนแล้วมองไปข้างล่าง แล้วตอนนั่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็จะเห็นวิวของธารน้ำแข็ง ข้างล่างเยอะแยะมากมาย มันมีธารน้ำแข็ง 6-7 แห่งอยู่ในเมาท์คุกที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยนะครับ เราขึ้นไปเที่ยวกันแล้วเราก็จะเที่ยวล่องขึ้นไปมีการนั่งรถไฟ ทางรถไฟเส้นหนึ่งที่สวยมากๆคือ Transalpine ก็คือทางรถไฟที่วิ่งตัดผ่านเทือกเขาแอลป์เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่า Transalpine เนี่ยเราจะนั่งรถไฟข้ามจากซีกตะวันออกไปซีกตะวันตกของเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ด้วยอันก็เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งของทริปนี้ที่ไปถึงเกาะใต้ที่นิวซีแลนด์แล้วจะพลาดไม่ได้เนี่ยก็คือการไปพักกลางอุทยานแห่งชาติเมาท์คุก ต้องเรียนคุณผู้ชมจริงๆว่าอุทยานแห่งชาติเมาท์คุกเนี่ยมันมีธรรมชาติทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วภายในเนี่ยมันมีรีสอร์ทเดียว ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สร้างขึ้นมาแบบสมบูรณ์แบบเลยเนี่ยนะครับอยู่ข้างในรีสอร์ทเดียวแล้วการจองเนี่ยจองยากมากๆ เราก็ต้องจองล่วงหน้าไปตั้งแต่ต้นปีครับเพื่อจะไปในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยนะครับที่ Hermitage Resort แห่งนี้เนี่ยที่จุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ห่างไกลจากเมือง แล้วทางซีกโลกใต้เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นแล้วเรียกได้ว่าในวันที่ฟ้าใสๆอากาศดีๆ ไม่มีแสงเมืองมารบกวนเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าในเวลาที่เราอยู่ทางซีกโลกใต้ใกล้ๆขั้วโลกใต้เนี่ยเราจะมีโอกาสเห็นทางช้างเผือกได้อย่างงดงามมาก เรียกได้ว่าทุกครั้งที่ผมไปที่เมาท์คุกเนี่ยตอนคืนเพียงแค่เดินออกมาจากหน้ารีสอร์ทที่เราพัก Hermitage Resort เนี่ยนะครับออกมาอยู่ในที่กลางแจ้งแล้วเงยหน้ามองฟ้าเนี่ยหลายครั้งเลยก็จะสามารถมองเห็นทางช้างเผือกได้ ซึ่งทางช้างเผือกเห็นได้ด้วยสายตาเลยนะครับแล้วกล้องสมัยใหม่ที่เป็นกล้อง iPhone หรือกล้องเทคโนโลยีใหม่ๆ สมัยนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะบันทึกภาพทางช้างเผือกได้โดยไม่ต้องตั้งขาตั้งกล้องเหมือนสมัยก่อน คือมันเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยยังสามารถถ่ายด้วยกล้องด้วยมือถือได้ ก็จะเป็นภาพภาพหนึ่ง คือคำว่าทางช้างเผือกเนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วตั้งแต่อ่านนิยายของทมยันตรีที่โกโบรินัดกันกับอังสุมารินว่าจะไปพบกันที่ทางช้างเผือกเนี่ยหลายคนอ่านนิยายคู่กรรมมาแต่ยังไม่เคยเห็นทางช้างเผือกจริงๆ ถ้าอยากเห็นทางช้างเผือกจริงๆเนี่ยไปทริปนิวซีแลนด์กับเรา เรามีโอกาสได้เห็นครับมันไม่ใช่คืนที่เมาคุกคืนเดียวนะครับ หลายๆคืนถ้าอย่างเช่นตอนที่เราไปค้างกันที่เมืองฟรานโจเซฟก็เป็นเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองเล็กๆ ก็สามารถที่จะมองเห็นทางช้างเผือกได้ ถ้าวันนั้นเนี่ยฟ้าใส ทางที่จะเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเมาคุกเนี่ยมันจะผ่านทะเลสาบหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่าทะเลสาบเทคาโปทะเลสาบเทคาโปเนี่ยมันจะเป็นทะเลสาบที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ ด้วยความที่น้ำในทะเลสาบเนี่ยมันมีแร่ธาตุบางประการผสมอยู่ มันก็จะมีทะเลสาบที่มีสีฟ้าเป็นฟ้าแบบ turquoise สวยมากๆ โดยเฉพาะเพราะมันสะท้อนกับภาพภูเขาของเมาคุกเนี่ยเพราะภูเขาของเมาคุกเนี่ยมันจะมีหิมะปกคลุม มีน้ำแข็งปกคลุมตลอดปี มันมีธารน้ำแข็งซึ่งเป็นน้ำแข็งอยู่บนยอดเมาคุกเนี่ยอยู่ตลอดปีเพราะฉะนั้นไม่ว่าไปฤดูไหนก็ตามเนี่ยจะสามารถเห็นภาพทะเลสาบสะท้อนภาพภูเขาของเมาคุกเนี่ยได้อย่างสวยงาม การไปเที่ยวชมธรรมชาติเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการเติมพลังให้กับชีวิต ไปเที่ยวมอลดีฟกับเราในช่วงเดือนกันยายนก็ไปสัมผัสธรรมชาติ รับพลังจากธรรมชาติ ให้เราได้สัมผัสทะเลสวยๆ น้ำใสๆ ฟ้าสวยๆ พักผ่อนจากเรื่องราวเครียดๆทางการเมืองไปเที่ยวชมธรรมชาติ รวมทั้งไปนิวซีแลนด์ก็ได้ไปชมธรรมชาติของป่าเขาของภูมิประเทศ ต้องบอกจริงๆว่า ไม่ว่าจะเป็นมอลดีฟหรือเป็นนิวซีแลนด์เมื่อเราไปสัมผัสกับธรรมชาติ เราจะได้เติมพลังของชีวิตให้กับตัวเอง เชิญชวนไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ไปเที่ยวกับ Around the World ไปเที่ยวกับใครก็ไม่สะดวกสบาย และก็สนุกสนานเหมือนกับไปกับ Around the World นะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สัปดาห์หน้า ผมและพี่ตะเกิงกลับมาจัดรายการร่วมกันครับ เราพบกันครับ สวัสดีครับ